ไปครับไปหยอดน้ำกรดเนาะครับเนาะ หยอดน้ำกรดก่อนพี่น้อง สายแล้ว เอางัวออกคอกแล้วหนึ่ง ก็สิมาหยอดน้ำกรดละบาดนี้ ไปพุ้น ที่เก่าที่เดิม ไปหยอดทางล่างมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กรีดแล้วก็หยอด หยอดแล้วก็กรีดอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้แกะขายเนาะ ยางตัวนี้มันถอยแน่ละพี่น้องเบิ่ง ใบมันเป็นซากุระล่ะ โอ้ ใบเหลืองอ้อยๆ แห้งๆ เบิดละ หล่นแล้ว ใบเริ่มหล่นแล้ว ยางก็เริ่มถอยแน่แล้วครับ บ่ถอยแน่ละ หายไป 100 กว่าโลเลยแหละ ใกล้สิได้ขายอีกแล้ว ย่างจนเมื่อยขา บ่ทันฮอดหม่องหยอดอยู่ พี่น้อง หยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดเด้อ อากาศเย็นๆ มาพี่น้อง ลมวือๆ อยู่พุ้นเบิ่งนะ ที่หนาวๆ มาอยู่ เดือนนี้ก็เดือนมกราคมเนาะ มาหนาวตอนเดือนมกรานี่พี่น้อง เบิ่งลมนะ หนาวแล้วเด้ หยอดน้ำกรดคือเก่า นี่หยอด นี่คนเนาะ สิเขาเอิ้นคนเนาะ สิเขาเอิ้นคน นี่ อันนี้เด้ <laughs> อันนี้ก็คนแม่นบ่
อันนี้ก็คนคือกันนั่นล่ะ
อันนี้ก็คนเนาะ อันนี้ก็คนเนาะ คนต่อคนมาเจอกัน มันสิเกิดหยังขึ้นวะ นี่หน้าต่ำพี่น้อง โอ้ย กรีดยางหน้าต่ำ ปวดหลังปวดเอวเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยางหน้ามันต่ำ หลายแต่ต่ำแหละ สูงบ่ค่อยปานใดดอก เบิ่ง มีแต่หน้าต่ำๆ แหละ ก้มจนปวดเอวจนหัวสิสักดินอยู่ นี่แหละพี่น้อง เพื่อสิได้มาเป็นเงิน ลำบากเนาะพวกเฮาเนาะ อาชีพเกษตรกรจั่งซี้แหละ ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา เพื่อสิแปลงมาเป็นเงินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลำบากสุดแสนเข็ญ แถมราคาก็บ่ได้อีกต่างหาก พู้น หยอดน้ำกรดเด้อพี่น้อง หยอดไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละนี่ ตัวใดแกะออกก็อัดเนาะ อัดให้มันสวยงาม ให้มันแข็งเนาะพี่น้อง นี่ เปลี่ยนกระโปะบ่ บ่หยดแล้วบ่ บ่หยดเนาะ ไป นี่เลยพี่น้อง นี่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ